สวัสดีครับ สมาชิก ตอนนี้ขึ้นมาไล่น้ำนก ก่อนไล่น้ำเนี่ยเราต้องหาไฟฉายกระบอกนึง มาฉายดูตามพื้นตามอะไรก่อน ว่า มีนกตัวไหนอ้วกไหมอะไรไหม เราอาศัยความมืดเข้ามา ฉายตามพื้น เหตุที่ปิดไฟฉายที่เพราะว่า ถ้าเราเปิดไฟเนี่ย เกิดเราเจออ้วกเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่านกตัวไหนอ้วก เพราะว่าเปิดไฟปั๊บนกจะบิน ตอนนี้เราก็ฉายมาหาก่อน หาว่ามีอ้วกไหม ทั้งกรงตัวผู้ตัวเมีย เกาะมัน สำรวจดูก่อนว่ามีอ้วกมีอะไรไหม สมมติว่าเจออ้วกปั๊บสมมติเจออ้วกปั๊บเราก็สามารถจะ รู้ว่านกตัวไหน หาตำแหน่งให้ตรงกับอ้วกที่มันอ้วก ตรงนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวเราก็เปิดไฟเลย บางทีขั้นตอนมันก็มีบ้างนิดหน่อยเรื่องนกเนี่ย มันก็ไม่ยากหรอกถ้าเราอยู่กับนกเนี่ยเราจะรู้อะไรต่ออะไรเยอะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟได้ละ เปิดไฟนกก็ลงมากินน้ำกัน โอ้นี่สาวๆตีกันละ แย่งช่องกันเอา ครับ พอเปิดไฟก็ลงไปกินน้ำกัน ครับ นี่ฝึกมาได้สัก2 อาทิตย์ละ ฝึกไล่น้ำ ก่อนจับไปซ้อมก่อนจับอะไรเนี่ยก็ให้กินน้ำก่อน ครับ ให้แยกกันกรงตัวผู้ตัวเมีย นี่กรงตัวผู้ แล้ววันพุธไปซ้อมนครสวรรค์65ตัว ก็ กลับวันรุ่งขึ้นตัวหนึ่ง รู้หลงไปไหนมา เนี่ยคือตัวเนี่ยตัวที่บินขึ้นเลยครับ กลับมายังซ่าได้ ไล่น้ำเนี่ยมีประโยชน์นะ นกเนี่ยกล้ามเนื้อสวย เนื้อดี ตื่นเช้ามาเนี่ยกระเพาะแห้งแห้งแห้งทุกตัว พร้อมที่จะบินออกกำลังกาย แต่ถ้าไม่ย่อยที่เช้ามีปัญหา บินก็ไม่อยากจะบิน กินข้าวเช้าต่อก็ไม่กิน จะพาเป็นโรคอ้วก นี่คือตัวปัญหา ไล่น้ำดีๆมีประโยชน์ กรงนี้ไฟไม่มีต้องไล่ออกมา ไล่ไปกินน้ำไปเร็ว เร็ว ไปกินน้ำเร็วไปลง ไปลงลง ไป ไปกินน้ำเร็ว ไล่ไปกินน้ำกัน บางตัว อยู่ในกรงมืดๆไม่อยากจะลงมากิน นี่แนะนำนี่เจ้าลงท้ายด้วย77ครับติดที่50จุดพิษณุโลก นกอ่อนมากๆ ขึ้นกรงมาได้สัก นี่ไม่ถึง3 เดือนเลยนะเนี่ย ขึ้นกรงยังไม่ถึงเลย2 เดือนกว่า ถ้า กระจบใส่ จบใส่ใต้จุดสุดท้ายหรือไงเนี่ย จำได้ว่าไปหัวหินแล้วก็เอาห่วงไปใส่ แข่งสายใต้อยู่ จุดสุดท้าย ไม่ใช่เอาห่วงไปใส่ไปจับนกเอามาไว้ที่นี่ นับไปสิ กี่วันเนี่ย อ่อนที่สุดนกตัวนี้อ่อนที่สุดเป็นตัวผู้ เอามาจากกรงขุนเขาหัวหิน เรียกมันไอ้เจี๊ยบ ส่วนนี้ก็ตกฝูงซ้อมนครสวรรค์ไม่รู้บินหลงไปไหนมา กลับมารุ่งขึ้นอีกวัน นี่จะ85ทำเงินให้ลูกพี่ไปแล้ว500นี่ก็7 87 87เจ้า87ไม่สบายอยู่พักนึงสุดไปหน่อยก็เลย ต้องได้แข่งที่แล้ว วันนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนนี้ก็เป็นกรงตัวเมีย ตอนนี้ตัวเมียยังบินสู้ตัวผู้ไม่ได้ตัวผู้มาเป็นนกแนวหน้า2 ครั้งละ ตัวเมียสู้ไม่ได้ ตัวเมียน่าจะดีไกลๆสโนไวท์ผิวพรรณเริ่มดีขึ้น ในกรงตัวผู้ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียปีนี้ เพราะออกมามากกว่าตัวเมีย ปกติจะเท่าๆกันตัวผู้ตัวเมียปีนี้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะ